ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยรีพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นผู้นำชวนประชาคมทำความสะอาดโรงอาหารเก่า หรือโรงร้อนมศว ที่ครั้งแรกมีแนวโน้มว่าจะนำไปทำประโยชน์เป็นอย่างอื่น หากแต่เมื่อฟังเสียงส่วนมาก ปรากฏว่าประชาคมมศว ยังต้องการพื้นที่โรงอาหารมากกว่าการใช้สอยอย่างอื่น วันนี้ประชาคมมศว จึงร่วมมือร่วมใจ Big Cleaning Day ทำความสะอาดโรงอาหารเก่า
เรามีโรงอาหารเก่าชั้นเดียวนะครับซึ่งอยู่ข้างๆโภชนาคารสีเขียว และก็อยู่หน้าโรงเรียนสาธิตมัธยม ในเบื้องต้นทีมบริหารมีความคิดว่าจะทำเป็นลานกิจกรรมปูหญ้าเทียม แต่เพื่อเกิดความแน่ใจว่าโรงอาหารเก่านี้จะตรงใจของพวกเราส่วนใหญ่ ผมจึงได้สอบถามด้วยตัวเอง จัดทำแบบสอบถามผ่านทาง Facebook ผลออกมาชัดเจนมากนะครับ ว่ากว่าร้อยละแปดสิบห้าต้องการให้ทำเป็นโรงอาหาร เนื่องจากว่าที่ทานอาหารนั้นไม่พอ โภชนาคารสีเขียว เป็นโรงอาหารใหม่สองชั้น แล้วก็ได้รับความนิยมจากบุคคลภายนอกแล้วก็ภายในเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดความแออัด แล้วก็ไม่มีที่นั่งเพียงพอโดยเฉพาะในช่วงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ผมเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ และก็ได้คิดที่จะแก้ปัญหา ทีมบริหารจึงตัดสินใจที่จะเลือกทำตามเสียงของประชาคมส่วนใหญ่ ปรับปรุงเป็นโรงอาหาร เพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับ เราก็เลยนัดกันมาวันนี้ในวันเสาร์เพื่อที่จะมาทำความสะอาด และจะได้เปิดใช้ในวันจันทร์เป็นการชั่วคราว วันนี้ก็จะเรียกโรงอาหารแห่งนี้ว่าโรงอาหารน้ำใจพี่น้องมศว เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราตั้งแต่เริ่มเสนอความเห็นว่าควรจะทำอะไร แล้วก็มาทำความสะอาดร่วมกันในวันเสาร์ แต่เรียนให้ทราบนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องชั่วคราว จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยจะทำการปรับปรุงโรงอาหารนี้ให้มีความสวยสะอาดทันสมัย ถูกสุขอนามัยใกล้เคียงกับโภชนาคารสีเขียวต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายคนก็คงพักผ่อนอยู่กับบ้านใช้ชีวิตตามสบายอยู่กับครอบครัว แต่เรามีคณาจารย์ ผู้บริหารบุคลากรและก็นิสิตจำนวนหนึ่ง ซึ่งทราบข่าวจากหลายทางด้วยกัน และทางที่ได้รับทราบมากพอสมควรคือจาก Facebook ว่าเราขอแรงนะครับ น้ำใจพี่ๆน้องๆชาวมศว มากันด้วยใจ อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ ที่จะมาทำความสะอาดโรงอาหารเก่าเนี่ยทางมหาวิทยาลัยจัดให้ แล้วก็วันนี้นะครับก็มีคนมามากมาย มีนิสิตมาจากหลายคณะมาก มีผู้บริหารระดับรองอธิการบดีเนี่ยมาหลายท่านด้วยกัน มีผู้อำนวยการด้วยนะครับ ส่วนคณาจารย์และบุคลากรสายสนับสนุนก็มีเป็นจำนวนมากพอสมควร ขณะนี้เบื้องหลังของผมก็คือการขัดล้างครั้งใหญ่นะครับ ทำความสะอาดโต๊ะใหม่ทั้งหมด ขัดพื้น ขัดกระจกนะครับ ส่วนในวันจันทร์วันอังคารต่อไปเราคงจะทาสีใหม่ในส่วนเท่าที่เราเร่งทำได้ แล้วก็สุดท้ายในอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้า เราก็จะเปลี่ยนโฉมโรงอาหารนี้ให้ใกล้เคียงกับโภชนาคารสีเขียวต่อไป ในวันจันทร์ที่จะเปิดใช้โรงอาหารน้ำใจพี่น้องมศวนี้นะครับจะเป็นการรองรับชั่วคราวแบบเร่งด่วนก็คือยังไม่มีร้านที่จะขายอาหารอยู่ในโรงอาหารแห่งนี้แต่เป็นพื้นที่รองรับในการทานอาหารอย่างที่สะอาดแล้วก็ไม่แออัดจากโภชนาการสีเขียวนั่นก็คือหมายความว่าประชาคมมศวเมื่อซื้ออาหารจากโภชนาคารสีเขียวแล้วถ้าที่นั่งไม่พอหรือว่าแออัดท่านก็สามารถที่จะยกจานอาหารมาทานตรงนี้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บจานทางนี้ไป ก็บุคลากรนิสิตนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรจะเสนอขึ้นมาเพื่อปรับปรุงไม่ใช่เฉพาะทางกายภาพนะครับทางด้านคุณภาพทางด้านวิจัยทางด้านการเรียนการสอนทางเรื่องการรับใช้สังคมกรุณาแจ้งมาที่ Facebook ของผมก็ได้แจ้งไปที่ทีมรองอธิการทุกท่านซึ่งขณะนี้กำลังจะมี Facebook ครบทุกคนแล้วก็ได้ครับขอบคุณครับ
โรงอาหารโรงเก่าจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโรงอาหารน้ำใจพี่น้องมศว การชักชวนให้ประชาคมมศวมาร่วมกันทำความสะอาดในวันนี้ เป็นเพราะอยากเห็นการมีส่วนร่วม เมื่อใดที่เราได้ลงมือทำความสะอาดเอง เราจะเห็นคุณค่า ครั้นจะทำสิ่งสกปรกก็จะระมัดระวังมากขึ้น เห็นความผูกพันของประชาคมมศวที่มีต่อสถาบันแห่งนี้ ธีรเนตร วิโรจน์สกุล นักประชาสัมพันธ์ ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรายงาน